ลงได้เลยนะคะ กรณีที่เป็น
เกรซี่ตั้งใจมากเลย มีเป่าด้วยอ๋ออ๋ออ๋อ
พวกผู้ประสานงานหลักสูตรหัวหน้าโปรแกรมหัวหน้าหมวดหัวหน้าแผนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหัวหน้าหน่วยวิจัยกรอกได้ไม่เกินสี่ ห้าสิบห้าชั่วโมงนะคะอันนี้เป็นที่กำชับที่
สีอะไร
ค่ะ กรณีที่เป็นคณะกรรมการ
สีเหลืองสีแดงสีส้มสีฟ้า
ภายใน แต่งตั้งนะคะโดยระดับ
เขียว
เย
ระดับสาขาระดับม้หาวิทยาลัยนะคะอันนี้ไม่นับรวมตำแหน่งบริหารนะคะกรอกได้ข้อมูลตามการปฏิบัติงานจริงเลยค่ะ
อ่ะผสมทุกสีเลยทีนี้เกซี่
ก็จะเป็นประธานเป็นเลขาเป็นกรรมการคณะทำงานนะ
ได้เสียงสตรา
อ๋อ
คะ
อ๋อจะเอาสีน้ำตาล
ใช่สีน้ำตาล
แล้วก็
โอ
กร้ณีข้อสี่จุดหกนะคะยังเป็นเดิมนะคะเรื่องของการเข้าร่วมเรื่องของเอ่อเข้าร่วมศิลปวัฒนธรรมนะคะเราจะไปกรอกในข้อ
เกซี่เก่งจังเลย โอ้เป็นสีน้ำตาลจริงๆด้วย
สี่จุดแปด แทน
ทำหกอ่ะ เกซี่ระบายรูปอะไรอ่ะ มาถ่ายรูปส่งกันบ้านครูก่อน หนึ่ง สอง สาม แชะ